เทรนหัวใจสปอร์ตจะทำยังไงได้ก็ใจมันรักอะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอมาเฟียฟอร์ดอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าเป็นรถส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้บอกเลยว่าพรุ่งนี้ส่งมอบที่สระบุรีนะครับ เดินทางแต่เช้านะ เดี๋ยวนี้ขอรีวิวแบบไปไวๆกันนิดนึงนะครับ ไม่อยากจะแบบจับเขาเยอะเดี๋ยวมันช้ำนะ ลูกค้ารอรับรถอยู่นะครับอ่ะเจ้าคันนี้นะครับเป็น Everest สิบนะครับแต่งแบบสปอร์ตนะครับเครื่องยนต์เขาอยู่ที่ขนาดอ่า สองจุดศูนย์ Single Turbo Diesel นะครับอยู่ที่ขุมพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะครับเรียกได้ว่าขับสนุกแน่นอนประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อ่ะในส่วนของชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดแต่งแบบวิกเตอร์นะครับชมด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเป็นกระจังแบบ FORD ขนาดใหญ่หรือเป็นกระจังฟอร์ดของเราที่มีทรงคล้ายๆกับ Raptor นั่นเองนะครับมาพร้อมกับไฟ off lamp นะครับเป็นไฟ off lamp สามสีเออสามจุดอย่างนี้นะครับสามารถเลือกสีได้นะ ทั้งสีขาวและสีส้มนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเลยว่าชอบแนวไหนแบบไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะไฟหน้าเป็นแบบ Multiflex แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดปิดอัตโนอัตโนมัติให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับไฟ C-clamp ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเช่นเคยนะครับมาในส่วนของด้านล่างอ่ะคันนี้บอกเลยนะครับด้านล่างเขาไม่ได้เปลี่ยนกันชนนะแต่เป็นสเกิร์ตนะครับที่สวมเข้าไปเลยกับกันชนหน้าเดิมนะครับเรียกได้ว่าออกมาลงตัวนะครับเป็นสีขาวมุกตัดกับดำเงาแบบนี้นะครับเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์เช่นกันนะครับบอกเลยว่าหล่อลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อว่า มีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับในส่วนด้านข้างนะ อ่ะมากันเลยครับในส่วนด้านข้างนะก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำเงาแบบนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับไม่เกินนี้นะครับเรียกได้ว่ารับกับตัวล้อได้ดีนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับช่วงล่างของเขาเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะครับคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับเรียกได้ว่าขับนุ่มนวลนะครับสบายใจสาดโค้งได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัยเรายังมีมาให้อีกเช่นเคยนะครับและบอกก่อนนะว่าตัวนี้นะครับ ไม่ได้ยกสูงนะ อันนี้คือขนาดโช้คเดิมของเขานะครับเป็นแบบ twin tube นะครับอ่ะมาในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับตัวล้อเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาก้านวายนะครับเป็นของ Auto Performance นะครับจับคู่กับยาง เอ ที นะครับหรือเป็นยาง All Terrain นั่นเองนะครับของ Sumac นะบอกเลยว่าสามารถวิ่งได้ทุกสภาพท้องถนนนะครับถนนดำก็ได้หรือจะเป็นถนนลูกรังก็ดีนะครับลุยได้หมดทุกสถานการณ์เลยนะครับขนาดยางของเขาอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับมากันต่อครับในส่วนของด้านข้างนะ ภายในภายในของเขานะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ อยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนะครับ และหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วนั่นเอง สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass Connect ได้นะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ สามารถเช็คพิกัดรถตัวเองได้นะครับอ่าสามารถช่วยโทรฉุกเฉินได้ และสั่งสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ได้นะครับ เพียงแค่กดใช้งานผ่านแอปเท่านั้น ใช้ง่ายๆแบบนี้ถูกใจกันปะล่ะมากันต่อครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันสามารถจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะครับ เรียกได้ว่าถังค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ มาพร้อมกับเชื้อเพลิงของ AdBlue นะครับ ช่วยเรื่องในเรียกว่าลดสีลดกลิ่นนะครับทำให้มลภาวะของอากาศเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับ จะประมาณนี้นะ มากันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับ เทนหัวใจสปอร์ตคันนี้นะครับ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าปกติแล้วตัวเทนจะเป็นแบบว่าใช้มือยกนะครับ อันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้ายังไม่พอ เนื่องจากเป็นสปอร์ตใช่ไหมครับ มีไฟท้ายแบบ signature เพิ่มเข้ามา ตามที่ขึ้นเห็นนี่เลย ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับชุดแต่งของด้านล่างนะครับ ที่เป็นแบบวิกเตอร์นั่นเองนะครับ เป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวอ้อบอกก่อนนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกพิเศษจากโรงงานนะครับ อยากได้แบบนี้เสียตังค์เพิ่มอีกแค่นิดเดียวเพียง หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่เอ๊จะบอกว่าคันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษดีๆนะครับ ในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อกับเอได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก ห้า สอง นะครับ หรือแพลตฟอร์มที่จะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับ อยากได้แบบไหนคุยกันได้นะครับ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร สามารถพูดคุยได้ในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับ หรืออยากได้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ หรือจะเป็นออกรถพร้อมชุดแต่งนะครับ ปรึกษากันได้พูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าเราทุกคนคือครอบครัวนะครับ บริการดุจญาติมิตรนะครับ แต่คิดตังค์เช่นเคยอ่ะในส่วนของวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Got a drum kit with a dick in this bitch. If you walk in the store, how much you spending in this bitch? We don't love these hoes, we just love counting strips. I've been feeling presidential round with the windows tint. So I don't want no more new friends. I need.